อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอดีเรอีกแล้วนะจ๊ะ มาเลยครับไอแวน โดนผมนะ มาเลย มาเลยน้องมาเลยสี่ stack เกือบแตก อ้าวอันนี้ผมไม่ได้เอาพลังแฝงสีฟ้าที่เป็นพลังแฝงเคลียร์ creep ไวมานะ ไม่งั้นผมเวลสองแวนน่าจะแตกอยู่นะเมื่อกี้ โอเคผมกดผมเอาพลังแฝงมาผิดเอาง่ายๆไอ้น้อง <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็กดมากับเพื่อนนะครับ ไอ ดี หลักเหมือนเดิมนะอันนี้ rank Supreme นะครับผมโอเคเพื่อนผมนี่ก็หกสิบกว่าดาวกันละ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ไอ ดี นี้เออมาเล่นทีดึกๆอ่ะแบบ เที่ยงคืนอะไรเงี้ยเออกูมาทำไมก่อนฮัลโหล <laughs> แล้วเพื่อนเราก็เล่นกันไปแล้วนะครับ ผมก็ตามสิบกว่าดาวนะโอเค แล้วก็ชิลไปนะ แต่ช่วงนี้ rank Supreme นี่ห้าสิบดาวก็กดเจอพวกแบบเจ็ดสิบดาวแล้วนะเออผมก็ยังงงอยู่ มาดีน้อง มาดีน้องมาดีน้อง มาดีน้องโอเค ไม่แตกอะไรวะ <laughs> ต้องรอดักฆ่าแวนเลยนะเดี๋ยวต้องรอเวลสี่นะครับ ก็แวนเนี่ยผมผมงงมากเลยแบบ ใครเล่นแบบ carry ก็น่าจะเจอนะ หรือตาไหนที่แวนมันหลุดอย่างเงี้ยทีมเราจะแบบคะยั้นคะยอให้เลือกแวนมากๆเลยคือผมไม่เข้าใจว่า คือตัวมันโกงแต่มันก็มีตัวแก้เข้าใจ feel ปะ เออมันตัวมันโกงแต่มันก็มีตัวแก้เว้ย คือจะให้เลือกแต่แวนแต่แวนอย่างเดียวผมมองว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะ บางคนติดแบบว่าติดชอบให้เล่นตัวโกงอยากได้ดาวประมาณนั้น <laughs> แต่ผมว่าแวนมันก็เฉยๆถ้ามันไม่ได้ combo กับหมิงอ่ะ อ่ะดู มาดิแวนโกงโกงอ่ะน้องโอเคโดนอย่างเงี้ยก็ตายเห็นไหม โอเค จังหวะนี้ผมว่าน่าจะต้องเลิกบวกละ ฟอร์เรนไหม มาดิ มาดิ ไปรับเพื่อนก่อนนะครับ ถอยดิเฮ้ย กูมารับมึงมึงก็ถอยดิเพื่อน เออ เดี๋ยวเอาป่าเขาตัวนึงนะ ก็เห็นไหม คือแวนมันเป็นตัวโกงก็จริงครับ แต่มันแบบ ถ้ามีตัวแก้มันยังไงมันก็สู้ยากนะ เออ ย้ำมันบ่อยๆนะครับ ขาตายอย่างเงี้ย คือเล่นตัวแบบตัวล้วงไงมันก็ไม่ไหวหรอกนะ เออ แต่ถ้าแวนหมิงอย่างเนี้ย ผมว่าผม ผมว่ามันน่ากลัวจริงอันเนี้ย <laughs> เออ แต่ถ้าแวนตัวเดียวผมว่าเฉยๆนะ เราเล่นตัวอื่นมาสู้ก็ได้นะครับ เฟนิกซ์ก็สู้ได้นะ โจ๊กเกอร์ก็สู้ได้นะครับ ไฮยาเตะยังสู้ได้เลยเอาจริงๆ ถึงจะโดนกดดันก็เถอะนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าแพ้นะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะผมเล่นมาผมว่า ถ้าไม่ใช่แวนหมิงอะผมแทบไม่แพ้อะ เอาง่ายๆ เออ อันนี้ก็คือฝากแบบบอกเพื่อนๆนะ บางทีแบบแวนมันหลุด เราไม่จำเป็นต้องเล่นเสมอไปก็ได้นะครับ ตัวแก้มันมีนะ เออ อย่างตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมีฟอร์เรนเห็นไหม ถ้าฟอร์เรนลำช่ำๆมันพุ่งใส่แวนมันก็โดนลำตายละใช่ปะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่นไปเยอะละ ต้นคลิปมาก็บ่นเลยเหี้ย <laughs> คือแบบผมเจอบ่อยไง เอ้ย ใจเย็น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  รอก่อนรอก่อนนะครับ คือเราเล่นได้นะ แต่เอนโซมันอยู่นะครับ ผมว่ามันเสียเวลานะ ใจเย็นนะเพื่อนฝูง อันนี้ผมก็กดมากับลูอี้กับกบนะครับ ก็อาจจะได้เน้น support ผมบ่อยเลยนะ <laughs> มาเติมผมบ่อยกว่าเลนล่างนะครับ อย่างว่าฟอร์เรนมันเติมยากนะ ตัวละครมันค่อนข้างอึดนะครับ เฮ้ย ใจเย็นดิวะไอ้แวน ไอ้เนี่ยมัน มันก็ทำเรา ทำเราได้แค่เนี้ย เข้าใจปะ เออ มันอยู่ที่ support ด้วยเว้ย แวนมันโหดจริงแต่ support ต้องยืนดีๆกันมันดีๆเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันก็เล่นยากนะ เออ ตอนนี้ผมก็กดเฟนิกซ์มาแก้มันนั่นแหละ เอาจริงๆอะ <laughs> เพราะมัน pick แรกไง ฝั่งตรงข้ามก็คงแบบ เฮ้ย แวนหลุดมึงเล่นดิ ผมก็จัดเฟนิกซ์มาเลยน้อง โอเค อ๋อ เดี๋ยวมาดู ตอนนี้แวนจะโดนผมสักกี่ตัวนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แตก เฮ้ย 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 อะไร ยัดดิ ยัด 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 ฟิกเกอร์โยก โอเค เพื่อนผมเอาให้จบไป อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อนผมมานะ เดี๋ยววางบอยผมกลับบ้าน เล่นมัน เล่นมัน ใจเย็นนะครับเพื่อนฝูง ผมไปรีเลือดแป๊บหนึ่ง มาละ ไอ้น้อง โคตรไว <laughs> มาเร็วเข้มเร็วนะ โอเค ก็ถ้าเกิดแบบ เล่นกับเพื่อนก็จะชิลอย่างนี้นะครับผม เออ แต่เฟนิกซ์นี่ผมบอกเลยนะว่าชอบมากเวลามันเก็บ stack แล้วแบบระเบิดบึ้ม เวลาศัตรูมันอยู่ด้วยกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันอยู่รวมๆกันเนี้ยโดนแบะเดียวนี่คือหายหมดตี้นะ บอกก่อนผม ผมเล่นช็อตนี้ได้หลาย feel หลายหลายช็อตแล้วเออ แต่ไม่ได้ทำมาลงสักทีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะ มังกรเกิดนะทุกคน ต้องมาเล่นมังกรเท่าไหร่นะ เอาเลยเพื่อน ปาทีไป ใส่มังกรครับ มาใครเข้าไปในวงนั้น แบะ นี่ ผมบอกละ ผมยัด skill ใส่เฮียเอนโซไว้นะครับ แล้วก็ปา skill เข้าไปในมังกรนะ เอนโซพุ่งเข้าไปในมังกร เพราะว่าจะขึ้นข้างบน โดนซะ หัวสั้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราดักฆ่าแวนอ่ะ แวนมา ตาย มาดิ โกงเหรอ ได้ข่าวว่าโกงเหรอเราอ่ะ ฮะ เออ <laughs> เฮียแวนนี่โดนไปสองสามตัวแล้วนะครับ แวน เห็นไหม เออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็พูดเหมือนเดิมแหละ เจอบ่อยนะครับ เจอบ่อย เวลาให้เราเล่น เวลา carry หลุดเนี่ย เอ้ย แวนหลุดด้วย แวนหลุดด้วย มันก็เก่งครับ แต่มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับ support ขึ้นอยู่กับทีมนะ สำหรับผม ผมกลัวอย่างเดียวคือแวนหมิงเนี่ยแหละที่ผมกลัวสุด ไอ้ combo คู่นี้มาดิ เดี๋ยวผมปา skill ใส่ตัวเองนะฮะ เล่นได้นะ เล่นได้ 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 มาดิ ไปอยู่ในวงกันดิครับ อุ้ย อุ้ย นาคอส นาคอสสะดุ้ง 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 โอ้โห เอนโซแตก แต่ผมไม่ได้ครับ เพื่อนผมได้ ไม่เป็นไรครับ แบ่งเพื่อนเราบ้าง โอเค อันนี้ก็ชิลจัดนะ เห็นไหม พอเล่นมา มาดิ ใครก็ได้นะ แวนดิ เอาดิ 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 ต้องย้ำหน่อยนะ เราแก้มันเราก็ต้องย้ำมันบ่อยๆนะครับ อย่าให้มันเกิดนะ กลับบ้านแล้วเพื่อนผม ผมเก็บยาหลังป้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต่อไปผมจะขึ้นเฟนริวทูนะ ดาบแดงนะครับ ก็เน้น burst damage แรงๆไปเลยนะ นี่ Fennik skin นี้คือโคตรเท่นะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้ติดเล่น carry นะ ก็ฝากเพื่อนๆรับชมกันก่อนนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นป่าละนะครับ ใจเย็นด้วย ใจเย็น ใจเย็น ถอยมาก่อนได้ปะ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ผมขอเคลียร์ wave ก่อนนะครับ เอาดิ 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 อยู่ห่างๆอย่างห่วง ซอยไป ซอยไป พุ่งหนี นี่ กลัวแรดหายวะ โอเค เอนโซแตก สวย เฮ้ย แวน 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 มีคนหิว รวบ รวบ รวบหน่อย รวบหน่อย มีคนหิว มีคนหิว มีคนหิวครับ โอเค ตายไปดิ มีคนหิวนะ <laughs> ช็อตนี้มีคนหิว เฮ้ย มันหิวอีกแล้วอ่ะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อันไหน มาดิแรด เอาแม่ง สวย เออ หิวแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็หิวจัดเลยนะครับ โอเค จะล้วงผมไม่ได้ไอ้แรดอะ ผมก็กลัวแรดอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นกันเวทนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วกัน อาจจะไม่ได้ออกตายเกิดนะครับตอนนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้วกู อย่างนี้กูซวยนะ ถอยก่อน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  อ่าเอนโซได้เอนโซได้เอนโซได้ โอเคเอนโซแตกไปนะครับ ไม่กล้าเข้ามานัววงไฟนะเวลา Fennik อยู่ข้างนอกมันค่อนข้างจะโกงนะครับถ้าเรามี position ยืนดีๆนะ คือเราปา skill หนึ่งนะครับวาง ulti ไว้ในวง คือใครเข้าไปเล่นตัวที่มันโดน stack เราเราเน้นปา stack อย่างเดียวก็พอนะ อ่าจังหวะนี้แวนไม่รอดนะ ผมยัดให้เพื่อนเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้โหโดน stun เลยเนี่ย คือ flicker โยก่อนเกือบแตกฮัลโหล โอเคเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านรีเลียนะเกือบตายเหมือนกันนะครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เปิดเร็วไปหน่อยนึงนะครับ เกือบแตกกูเวนโอเคกลับบ้านไปรีครับผมเอ้า อะไรวะ แม่งปล่อย dark ก็ต้องแบบหยุด warp ด้วยนะไอเวนเอ้ย โอเคป้อมบนโดนละ หาตังค์ไปก่อนนะครับตอนนี้ผมใกล้ได้ดาบแดงนะตังค์อีกประมาณหกร้อยนะครับพันกว่าบาทนะ จัดไปครับเดี๋ยวถ้ามีดาบแดงนี่โหดจัดเลยนะครับนัวจังหวะนัวไฟไฟอย่างเงี้ย Fennik โคตรชอบนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ Fennik นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้คือ Fennik มันไม่ชอบตัวละครที่หนาๆมากๆนะครับ มันจะเล่นแบบค่อนข้างยากนิดนึงนะ เอาดิยิงฟรีอยู่ยิงฟรี อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วเอนโซอ่ะ เอามาดิเออต้องลุมทีละตัวเว้ย เรามันแก๊งหมาหมู่อยู่แล้วน้อง เออก็นั่นแหละครับ Fennik มันไม่ชอบตัวละครอื่นๆอย่างแบบโตโร่สกัดอะไรพวกนี้นะคือมัน burst ตายยากครับแต่ว่าถามว่ามันก็ยัง burst ได้อยู่ดีนะ เออมันก็ค่อนข้างโหดอยู่ดีนะครับ พอเราเล่น carry เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปยิงแท้งก่อนนะครับเราต้องเอาพวกตัวบางๆก่อนก็ได้นะครับ เออแต่ไอ้พวกแท้งนี่เราจังหวะเราเก็บตกทีมตรงข้ามหมดแล้ว เราค่อยลุมมันก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะ ความรู้สึกผมนะอ่ามาแล้วครับผม item โหดลับ โหดของเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชิ่งเหรอ โอ้โหเลนล่างโอ้โหอีน่าโอ้ยยังแรกได้ว่ะอันนี้มันของจริงนะ โอเคครับปิดแลได้ปิดแลได้ เอาแล้วตาย ไม่รอด โอเค สี่ stack เท่ากับแตกนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ค่อยรวมกันเลยว่ะเฮีย ผมจะ combo คอมจอยซะหน่อยนะ ขึ้น Morning Star เลยนะครับผมแต่ผมเอาจอเกาะมาก่อน ดูฟอร์เรน ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยเอามันได้เอามันได้ ใบให้หน่อยเออสวยสวยเพื่อน สวยเพื่อน <laughs> เฮีย โอเค ตอนนี้ผมชิลจัดเลย ค่อยๆเล่นนะครับคือ ดาบมาชนะคือแบบว่าแม่งสู้เราไม่ได้นะอ่ะยืนแอคกับฟาเรนนี่เพื่อนกูรวมให้ เอาดิ <laughs> แวนแตก มาดิ มาดิครับผม โอเค ตายไปดิ สกอร์มาสิบศูนย์นะครับ ตอนนี้ <laughs> เอาเรื่องจัดว่ะ โอเค เออ อะไรอะ อะไรอะ อะไรล่ะนาคอส โอเค เอ้า ไอ้เหี้ย กูอยู่คนเดียวกูไปก่อน <laughs> เพื่อนนี่ทิ้งกูหมดเลย ฮัลโหล โอ้โห จังหวะเมื่อกี้อยู่คนเดียวนะครับ เกือบไปแล้วนะ เกือบตายฟรี ทีมกูทิ้งกูหมดนะครับ มาครับ ตีดาร์กนะ ตอนนี้ เรียกมา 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 มาไว้เพื่อน เอาแล้วไม่มีใครมาตีกูด้วยนะ โอเค ตีกันสอง ตีคนเดียว เหมือนกูตีคนเดียวดีกว่า โอเค แพนด้ามานะครับ เดี๋ยวเราออกกันเวทนะ ผม ผมเสี่ยวแรดนั่นแหละ ไอตัวอื่นมันล้วงผมไม่ได้หรอก ผมว่าแรดนั่นแหละ น่าจะล้วงผมได้ดีสุดนะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยเลนล่างดีกว่านะครับ ทำบนไปเพื่อน แวนการ์ดมันยังไม่ออกนะ ปล่อยไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ แบะ มาดิ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ ว่ามันเป็นประมาณไหน เฮ้ย ฟาเรนได้นะ ฟาเรนตายนะ มั่วละ มั่วละ อ่ะเดี๋ยวผมจะแปะใส่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมจะปาติไว้ อ่ะสนาคอสปุ๊บ นี่ แบะ เฮีย แล้วเพื่อนกูรวบสวยจัด ของจริง มาดิ ตายหมดอย่างงี้ จบเกมแล้ว เฮ้ย ฟาเรน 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 ลำมั่วเหรอ ลำมั่วน้อง อ่ะ เกี่ยว จะเกี่ยวเหรอ จะเกี่ยวแล้วเนาะ โอเค ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Fennik นะ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน rank tier S เลยนะครับสำหรับ carry อย่าง Fennik นะครับ ก็หลักๆจะมีฮายาเตะ Fennik แวนนะ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าแวนมันเก่งเว้ยแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะ แวนมันเก่งจริง แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมเล่นยังไงบ้างนะครับ support เป็นตัวอะไรนะ มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวละครมันแค่ตัวเดียวไหมคือตัวละครมันถ้าได้ยิงคือมันเก่งนะ แต่ถ้าเจอตัวแก้ทางเยอะๆยังไงมันก็สู้ยากนะครับ แล้วก็บางทีแวนหลุดเราไม่จำเป็นต้องไปหยิบทุกตาก็ได้เออ